ไปแล้ว
เปิด
ยังแอกรออยู่ก็ สวัสดีค่ะพี่น้องพบปะพ่อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ชุดอยู่บ้านเบาๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ไปไหนค่ะ ซักผ้า
สบายดีป่าลุง
เห็นน้องบอยเพื่อว่าจะไปซื้ออะไรซื้อรองเท้าบ่
สึกเลย
เกือบ
ไปดีพี่น้อง
นักเรียน
พาน้องบอยไปช้อปปิ้งก็เด้อมื้อนี้เด้อตามไปเบิ่งน้ำกัน
ไหนยังไม่ได้ไปนะครับบ่
ช้อปปิ้งซื้อชุดนักเรียน
ไปรถไป
ไป
ซักผ้าอยู่
น้องบิ๊กอยู่ห้างเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้เอง
ไปอ่ะ
โอเค เดินทางแล้วพี่น้อง ตามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่าน้องบอยสิได้ห้านใด ไปซื้อห้านแถวบ้านนอกนี่แหละพี่น้องจ้าบ่ได้เข้าไปในเมืองดอกจ้า ทางมันลำบากพี่น้องเอ้ยสิพาน้องบอยเข้าไปในเมืองปากซองก็ได้
ทางครับเบิ่ง
อยู่แถวนี้ก็พอมีขายอยู่ไปเบิ่ง ว่าสิถือใจบ่ ยังอีกจักมื้อลูกเปิดโรงเรียนลูก
อ๋อ
สองมื้อ สองมื้อก็เปิดโรงเรียนแล้ว แต่ว่าผมเนาะมึงแน่ยังบ่ได้ตัดอยู่พี่น้องเอ้ยน้องบอย <laughs> ครูสิบ่ตัดให้บ่ลูก
หาเพิ่นออกรถแล้ว
<laughs>
เพิ่นทันได้ออก
เออรอตามไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ห้านค้าเด้อ
90คือกันแม่นบ่80ตัวนี้90เอาตัวของแพงแหละจั่งบ่แพ้แน่
มันบ่ได้แน่เด้อลูก
เอ้ามันจั่ง
เอาเจ้าต้องเอาตัวเจ้าเคยใช้
ดี
อันนี้มันของนิเวีย
ก็ยี่ห้อเดียวกันกับไอ้นารอตัวนั้น
บ่แม่นได้แม่ซื้อให้ของอันนั้นได้
อันเดียวกัน อันเดียวกัน
เออเอา
เอานี่เนาะเอานี่ว่า นี่ก็ตัวนี้แม่นี่
เออเอา
เราลองหามันก่อนเอาบิ๊กน่ะพูดนี่โอ้บ่ต้องเอาดอก
เอา เฮ้ย
ซ้ำของเราเลยแหละ ครับ
ฮ่าฮ่า
เอาเถอะ ของเจ้าเอาอีกคู่นึงเอาเขาอีกคู่นึงนะ เอามาใหม่
แล้วเราจะทำ เออ ไหน อัน กางเกงนักเรียนนี่นะ เบอร์เท่าไหร่ก็ 35 นะมีอยู่เฮ้ย เออ เออ เท่าไรก็อ้ายมันเว้านะ อันนี้มันเบอร์เท่าไรซะ ของบักตัวน้อยกันนะนะ 27 บ่ จ๊อบ อ้ายมันเว้านะ
ต้องหา
เจ้าหาบ่ เออ
ไปใส่เบอร์
มีอยู่เฮ้ย คือหาบ่เห็น
ผู้เดียว เบิดเลยเด้
ใช่
เบิดบ่
อยากได้ส่งอีกแล้วมันเช่าหานะมีบอก
ส่งเบอร์ 25 นะ ส่งมา ตัวมีอยู่นะ เบิดของน้ำนะ จะพันกว่าน้ำ
ใช่ไหม
เออ เด้ เออ เพิ่มอีกตัวนึง
จะกดถ่ายอีกแล้ว
ซื้อแล้วเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้น้องบอยโชว์ป้าลุงก่อนได้ยังแน่
เสื้อทรงเล็บ
ได้รองเท้า ได้เสื้อขาว กางเกง ชุดนักเรียนพี่น้อง ครบเซต ถุงเท้า ครบเซตแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้เบิดไป 1,750 บาท เนาะ เนาะ อุปกรณ์การเขียนยังบ่ทันได้จักแนว เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่ ไปพี่น้อง กลับบ้าน กลับบ้านพี่น้องจ้า อันนี้มาอีกร้านหนึ่งพี่น้อง มาซื้ออุปกรณ์การเขียน กำลังเลือกปากกา อุ้ย ตาย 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 แม่ค้าพังฮ้านแล้วเด้อ <laughs> เออ ฮ้อน ว่าแต่นะ เพราะว่าเมื่อมันไปทางใหม่ เออ ใส่ให้น้องนำเด้อลูกเด้อ
นี่สอง
ดิ ว่าอยากหา เออ นั่นแหละ
อ๋อ อันนี้ลาบตัวเฮาเอา นี่แหละ
อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องเขียน
ได้
สมุดแม่ซื้อให้แล้วแต่วาน ผู้ละอันผู้ละอย่าง ลึบเมกลึบซอ
ซอนี่ไงจะมีอยู่ซอตัน ซอตันนี่เนาะ
มี ซอมีแล้วอยู่เฮือน อันนี้ก็จะเป็นอีกฮ้านหนึ่งพี่น้อง พาน้องบอยมาเบิ่ง เป็นอีกฮ้านหนึ่ง เป็นบ้านฮ้านค้าบ้านเจซีเด้พี่น้องจ้า พาน้องบอยมาซื้ออุดหนุนเบิดทั้งสองฮ้าน แม่น้องบอยก็เวลาเอาเครื่อง แม่น้องบอยก็สิมาเอาเบิดทั้งสองฮ้านนี่แหละพี่น้อง เอาชุดนี้เอาฮ้านนั่น เอาอีกชุดก็เอาฮ้านนี้ อุดหนุนกันไปอุดหนุนกันมา เพิ่นก็สิลดพิเศษให้
40 บาท
40 บาท 40 บาท เอาให้ป้านี่ เอาเลยเด้อป้าตุ๊บ เอาเป็นว่าคลิปนี้แม่น้องบอยกับน้องบอยก็สิเก็บภาพบรรยากาศพาน้องบอยมาซื้ออุปกรณ์นักเรียนไว้ส่ำนี้แล้วเด้อพี่น้องจ้า เอาบ๊ายบายพี่น้อง ขอบใจ ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องบอยซื้อรองเท้านักเรียน ชุดนักเรียนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อลูกเด้อ อยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ อ่ะลูก ขอบใจอ้ายก่อน ขอบใจอ้าย
ขอบใจใคร
อ้ายตูน
ไอ้ตูน อ๋อ ขอบใจเด้อไอ้ตูนที่ฝากเงินมาให้น้องบิ๊กน้องบอยมาซื้อชุดนักเรียน
อ่ะ บ๊ายบายป้าลุงเลย
สวัสดีป้าลุง
จ้า บ๊ายบายพี่น้องจ้า